เฮ้อค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรก็แพงไปหมด จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อของพวกนี้มาใช้ในสวนละทีนี้ โอ้แก๊งหมวกกันน็อกไง กู้ด่วนไม่ต้องเช็คเครดิต ไม่ต้องมีเอกสารรับเงินสดทันทีติดต่ออุ้ยเจอทางออกแล้ว หยุดกันค่ะหนี้นอกระบบน่ากลัวและอันตรายกว่าที่คิดนะคะ จริงดินี่ค่ะคุณพี่ ดอกเบี้ยนอกระบบอะดอกเบี้ยสูง ถ้าคุณพี่ยืมหลักพัน มันอาจจะกลายเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ได้นะคะ
ถ้าคุณพี่ไม่สามารถหาไปชำระได้ตามกำหนด
ไม่มีการกำหนดระยะเวลาและสัญญาที่ชัดเจน จึงไม่มีการตรวจสอบ และไม่ได้ความคุ้มครองตามกฎหมายด้วยค่ะคุณพี่ คุณพี่รู้อีกหรือไม่คะ ว่าการที่เราไม่จ่ายหนี้มันเนี่ยอาจจะมีการมาทวงแบบโหดๆนะคะทำร้ายร่างกายเราแล้วก็ทำร้ายคนในครอบครัวคุณพี่ด้วยนะคะ แต่เราไม่มีทางเลือกจริง ๆ คุณพี่เลือกกู้แบบในระบบถูกกฎหมายและปลอดภัยค่ะ สามารถขอรายละเอียดและปรึกษาเพิ่มเติมได้กับพนักงาน SCB สาขาโลตัสชุมพรได้เลยนะคะน้องน้ำยินดีให้บริการค่ะ
หรือช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม เพียง @SCB Connect เลือกบริการพิเศษ นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวกเพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว